วันนี้เรามารีวิวดับเบิลเบสของทังหมดนะคริสโตเฟอร์ตัวนี้เป็นชิคาโกแล้วก็เวิร์กช็อปที่ปักกิ่งรุ่นด b 5 0 4นข้างใต้นี้จะเขียนไว้ 504T ทีก็คือหมายถึงทรง t a ต d a า d ก็คือ3าทับ4เป็นแบบอัจ u s t a b l e b e นะสวยงามลูกบิดเป็นแมชชีนเ a d แบบเยอรมันแมชชีนเ a d ก็จะเลยใช้คำว่า TGM Ant a n t i color นะครับ ลักษณะเป็นแบบแอนติกาเลอร์ไม้สวยงามลักษณะนี้คือสัญลักษณ์ของคริสโตเฟอร์นะเป็นทรงบูสเตโตก็คือเป็นทรงที่ใช้สำหรับซโลก็มีความสวยงามตรงบริเวณนี้นะบูสเตโตเนี่ยเป็นความปรารถนาของผมมาตั้งแต่เด็กๆอยากได้ขนานวันนี้ต้องอํลาลมันตัวนี้ที่เรียกว่าลิฟตนะครับเขามีทั้งดับเบิลข้างในและข้างนอกเพื่อทำให้มันมีพื้นที่ในการยึดกาวหนังสัตว์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตั้งมา12-13ปีนะกาวยังไม่เคยกระลุดเลยปกติ10ปีเนี่ยกาวจะเสื่อมเขาได้งหรุดแสดงว่าลิปของเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดีแข็งแรงเดีย๋ยวเราลองมาฟังเสียงของเขาดูหน่อยก่อนทำลาไม่ได้เล่นมาก็หลายสิบปีแล้ว <laughs>